สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว Chokun แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น map เอ่อ เป็น map ที่คล้ายๆ The Strongest นะทุกคน ซึ่งมันเป็น map แนวแบบ Battleground นะ ก็คือ map แนวต่อสู้นั่นแหละ ซึ่ง map นี้เนี่ยเป็น map ที่ดีมากๆเลยนะ เป็น map ที่แบบอลังการงานพระรามแปดมาก เออลดเสียงก่อน เสียงเท้าโคตรดังเลย ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่า หนึ่งเดือนที่ผมหายไปเนี่ย ผมติดเกม ใช่แล้วผมติดเกมมากๆ ผมก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ลงคลิปนะ ก็ขอโทษทุกคนที่รอดูคลิปของผมนะ แต่คงไม่มีใครรอหรอก ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่าใครที่หลงเข้ามาดูหรือว่าหลงเข้ามา เอ่ออะไรก็ไม่รู้อะคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับดวงไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมไม่รู้ว่าจะพิเศษ เอ๊ะ ผมไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ยังไง แต่ว่าคุณได้ดวง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพิเศษ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ โอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงกันเลย มาดูกันเลยว่าว่าแบบนี้เนี่ยมันจะแบบอลังการแค่ไหนนะ โอเค ก็จะมีดัมมี่ตรงนี้ ตัวแรกเนี่ยน่าจะเป็น ก็ไม่ใช่ อันนี้ซาติน เอาเป็นตัวไฟอะไรสักอย่างนะ ก็น่าจะเป็นมาจากอนิเมะเรื่องหนึ่งอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ ไม่เคยดู แต่ว่ามันใช้พลังไฟนะทุกคน เนี่ย ท่าแรกก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตอนแรกเนี่ยก็จะมีไฟด้วยนะ เอฟเฟกต์นี่ทำดีเหมือนกันนะเนี่ย การต่อยกันแดดการอะไรนี่ดีมาก โอเค ดูท่าชัดๆอีกรอบ จับมาแล้วก็หมุนแล้วก็ตูมประมาณนี้ ท่าที่สองก็จะเป็นแสงพลังแล้วก็ทุบอย่างนี้เลย แล้วสามารถคอมโบต่อได้ แล้วก็ท่าสามเนี่ยสามารถใช้ตอนนอนได้ แต่ผมขอให้ดูท่าแบบ finisher ก่อนนะ ท่าหนึ่งก่อนอืมท่านี้ก็จะ finisher ไม่มีอะไรมาก แค่มันแรงขึ้นเฉยๆเอาล่ะเดี๋ยวผมให้ดูท่าสองแบบ finisher เดี๋ยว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  combo combo ก่อน เอ้ยเดี๋ยว เออท่าสามท่าสามท่าสามสามารถใช้ตอนนอนได้นะทุกคนอย่างนี้ แล้วก็ dash มาต่อยตามได้ ถ้าส่วนท่าสี่เนี่ยจะเป็นการใช้แบบมันจะมีสองแบบให้ใช้นะ ก็คือระยะไกลกับระยะใกล้ อันนี้คือระยะไกล ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมให้ดู wall combo ก่อนเลย แป๊บนึงอย่าเพิ่ง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ประมาณนั้นแหละ wall combo เอาล่ะมาดูท่าสี่แบบใกล้ๆกันดีกว่า ปุ๊บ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 อย่างนี้ มันก็จะเป็นการเอาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนคล้ายๆกระบอง แต่ว่ามันน่าจะเป็น เบ็ดตกปลาละมั้ง เป็นการเอาเบ็ดตกปลามาทุบหัว เอาเบ็ดตกปลามาตี เป็นอะไรที่แรงมากอ่ะเดี๋ยวลองให้ดู รอบปุ๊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 บอย่างนี้ แล้ว combo ด้วยท่าสองไอ้ท่าสามได้ ท่าสามมันจะมีแบบ ถ้าถ้าศัตรูยืนขึ้นเนี่ย มันจะไปมันจะกระเด็นไกลกว่าที่เราทำให้มันนอนนะ ก็คือต้องทำให้มันนอนก่อน ถึงจะแบบ dash ไปถึงนะ เพราะเมื่อกี้ผม dash อันหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราอีกรอบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ย ผม dash ไม่ถึง แต่ว่าถ้าผมทำให้มันนอนเนี่ย มันจะ dash ถึงนะ เดี๋ยวรอก่อน อาจังหวะนี้ก็ดูท่าสองแบบ finisher ไปแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บอัปเปอร์คัต ประมาณนี้ เรามาดูท่าสามแบบ นอนกันดีกว่าว่ามันจะ ใกล้ขึ้นหรือเปล่า นี่แต่นี่ผมเลยไปเลย แต่ตอนที่มันยืนเนี่ย ผมจะไม่ถึงนะ แต่นี่คือผมเลยไปเลย แต่ว่าถ้าทางที่ดีเนี่ย ถ้าทำให้มันล้มอ่ะ อย่าเดดหน้าดีกว่า ไม่งั้นมันจะแบบ ถ้าพลาดก็คือมันจะกระเด็นเลย มันจะปลิวไปไกลแบบเนี้ย ปุ๊บ เนี่ย มันจะปลิว แนะนำให้ต้องใช้อย่างนี้มากกว่า แบบแดดข้างนะ ปุ๊บ แดดข้างอย่างนี้แล้วก็มาต่อยได้ แต่ว่าต้องเร็วๆนะทุกคน ไม่งั้นเขาอาจจะ กันได้ แบบนี้ เอา อันนี้ก็คือผิดพลาดทางเทคนิคนะ เดี๋ยวให้ดูท่าสามแบบ finisher รอก่อน ผมไม่ได้เติมไอ้นี่นะ เติม no cooldown นะ ก็อาจจะช้าๆนิดนึง ผมไม่ได้รวยเหมือนช่องอื่นเขานะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้แล้วปึ๊บแล้วก็หักคอเรียบร้อยประมาณนั่นแหละ เอาล่ะตอนนี้ผมได้ ulti แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวดูท่าสี่แบบ finisher แบบสอง สอง แบบสองทางเลยกันสองวิธี ตอนนี้ก็ดูผม combo ก่อน โอเคไหม เอาแบบ อันนี้ก่อนวิธีแรกระยะไกล ปุ๊บ ก็ต่อยต่อยวุดชึบชึบจืดนี่ โอเคแล้วก็ผมเคยเล่นมาก็ผมมีท่าลากด้วยนี่ เดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ วันหนึ่งปิดการแจ้งเตือนก่อน ลืมลืม เอาเป็นว่าเมื่อกี้เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ห้าร้อยห้าร้อยคนละห้าร้อย โอเค แล้วผมมีอีกคอมโบหนึ่ง โอ้ไม่โดน ไม่น่าแอคเลย อ๋อแล้วก็มันจะมีแบบถ้าแบบแดดต่อยสามครั้งแล้วก็แดดนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็คือต่อยสามครั้งแล้วก็แดดแบบไม่ต้องเดินนะ แดดแบบไม่ต้องเดินแบบแดดแบบอย่างเงี้ยไม่ต้องเดิน เพราะถ้าเดินมันจะไม่โดน อะไรมาท่าซีแบบระยะใกล้แบบ finish แล้วก็ลากเลย เคก็จะประมาณนี้นะสำหรับท่าปกติมามาดู ulti กันดีกว่า เราต้องลดเสียงกันเล็กนิดนึง ulti ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อืมอลังการสุดๆอลังการมาก โอเครีบรีวิวกันดีกว่าท่าหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เป็นการวิ่งแล้วก็ โอ้ เออสามารถ combo กับท่าสองได้ท่าสองก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งท่าสองสามารถใช้ได้สองแบบนะครับก็คือ การโดนศัตรูแล้วก็การที่ไม่โดนนะ โอเคแป๊บนึงรอก่อน ผมทำแบบไม่โดนให้ดู นี่เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ ห้าสามเป็นการวิ่ง กดปึ๊บอ้าวไม่โดน โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไปดูท่าสุดท้ายก่อน ท่าสามค่อยมัน อ่า ท่าสุดท้าย เป็นการเคาน์เตอร์นะทุกคน ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าเคาน์เตอร์นะ เหมือนเดเคาน์เตอร์ใน ในวันพันแมน ใน The Strongest โอเค แต่เสียดายท่าสามไม่ไม่โดน โอ้โห ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมเก็บ ulti ใหม่ โอเค ตัดไปตอนที่ผมมี ulti เลย โอเคมาทุกคน ผมได้ ulti แล้ว แต่ว่าก่อนที่ผมจะกดเปิด ulti เนี่ย ผมขอถามทุกคนอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนนั้นเปิดเทอมหรือยัง ถ้าเปิดเทอมแล้วให้กดหนึ่ง ถ้ายังไม่เปิดเทอมให้กดสอง หรือว่า ถ้าใกล้เปิดเทอมแล้ว ให้เปิด เอ้ย ให้กดสามนะ ก็พิมพ์ตรงใต้คอมเมนต์ได้เลย เอาล่ะมา เปิดตีกันดีกว่า อืม อลังการเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน มาท่าสามแบบไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เลย เอ้ย โดน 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 ท่าสามก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน อ่า ดูกันได้เลย ขี้เกียจอธิบายละ โอ้ โอเค แต่ว่าถ้ามันไม่ตายเนี่ยจะเป็นการที่กระเด็นโคตรไกลเลยนะท่านี้ ก็คือต้องแบบอย่าใช้เกิดอ่ะ ต้องใช้แบบตอนท้ายๆอ่ะ แต่มันก็เกือบตายเหมือนกันนะ พี่โบ เอ้ย เอ้ย เอ็กซ์ท่าก่อน โอเค ก็ไม่ทันแล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็นนานามินะทุกคน ซึ่งผมว่าคลิปน่าจะไม่ทัน เพราะนั้นผมก็ เออ ผมน่าจะแบ่งเป็น part นะ ก็คือ part ละตัวเลย แต่ว่าไอ ไอ ไอเนี่ย ไอเนี่ย ไอตัวที่มาใหม่เนี่ย น่าจะเป็นซุคุนะ ใช่ มันคือซุคุนะ มันคือ Sorcerer King ก็คือซุคุนะนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นตัวเติม ซึ่งผมเติมมาได้ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย Robux ผม ผมไม่มีเลยเนี่ย เนี่ยมันให้คุณ เฮ้ย มันขึ้นให้ผมเติมเนี่ย ซึ่งผมไม่เติมแน่นอน แต่ว่า ถ้าผมมีโอกาสแล้วเติมได้ผมจะมาเติมให้ทุกคนดูแล้วกันนะ เอก็ part นี้ เป็น part ที่หนึ่งแล้ว แล้วก็ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ซึ่งที่ผมเนี่ย ซึ่งช่องผมเนี่ย มีจะมีผู้ติดตามครบ สี่สิบ เอ้ย สี่ร้อย คนแล้วนะ ก็ฝากกด กดใจ เอ้ย ช่วยกด subscribe ให้หน่อยนะทุกคน โอเค นี่ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ เจอกันคลิปหน้า